โลกใบนี้กว้างใหญ่และสวยงามอย่างมาก ไม่ใช่ทุกตารางนิ้วที่จะยินดีต้อนรับนักเดินทาง มีสถานที่บางแห่งที่ถูกปิดตาย ซ่อนเร้นด้วยความลับ อันตราย หรือความศักดิ์สิทธิ์ จนกลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม ที่คนธรรมดาอย่างเราอาจจะไม่มีวันได้ไปเหยียบ วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ 5 อันดับสถานที่ต้องห้ามจากทั่วทุกมุมโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 5 เกาะซูซี ประเทศไอซ์แลนด์ ในขณะที่โลกของเรามีอายุนับพันล้านปี แต่แผ่นดินส่วนใหญ่ที่เราเหยียบย่ำล้วนผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน แต่กลับมีเกาะแห่งหนึ่งในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่สิบปี นี่คือเกาะซูซีของประเทศไอซ์แลนด์ เกาะน้องใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้นจากการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเลในปี 1963 ผ่านท่ามกลางสายตาของชาวประมงที่ต้องตกตะลึงกับภาพของลาวาที่พุ่งทะลุผิวน้ำขึ้นมาสร้างแผ่นดินใหม่ราวกับเวทมนต์ เกาะแห่งนี้ได้รับชื่อตามซูสยักษ์ใหญ่แห่งไฟในตำนานนอร์ส การปะทะอย่างรุนแรงกินเวลานานเกือบ 4 ปี จนก่อตัวเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่พอสมควร แต่สิ่งที่ทำให้เกาะนี้กลายเป็นสถานที่ต้องห้ามระดับโลก ไม่ใช่เพราะความร้อนหรือก๊าซพิษ แต่เป็นเพราะมันถูกประกาศให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกพร้อมกับกฎเหล็กที่ว่าห้ามมนุษย์รบกวนโดยเด็ดขาด เหตุผลของการปิดตายเกาะนี้คือวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์มองว่าเกาะแห่งนี้คือห้องทดลองธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก เพราะมันคือพื้นที่ว่างเปล่าที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆมาก่อน พวกเขาต้องการศึกษาว่าพืชและสัตว์จะเริ่มเข้ามาจับจองและสร้างระบบนิเวศบนแผ่นดินใหม่ได้อย่างไร โดยปราศจากการแทรกแซงของมนุษย์ ดังนั้นนอกจากนักวิทยาศาสตร์กลุ่มเล็กๆที่ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษแล้ว ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะเหยียบเกาะนี้ แม้แต่นักท่องเที่ยวที่รวยที่สุดในโลกก็ตาม กฎระเบียบของการเข้าเกาะนั้นเข้มงวดมาก นักวิจัยที่จะไปที่นั่นต้องผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเมล็ดพืชหรือสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นติดไปกับเสื้อผ้าหรือรองเท้าแม้แต่ชิ้นเดียว มีตำนานตลกร้ายที่เล่าขานกันว่า ครั้งหนึ่งมีนักวิทยาศาสตร์ได้แอบขับถ่ายบนเกาะ และไม่นานก็มีต้นมะเขือเทศงอกขึ้นมาจากกองมูลนั้นทำให้นักวิทยาศาสตร์คนอื่นต้องรีบไปถอนรากถอนโคนและทำลายทิ้งทันที เพื่อไม่ให้ระบบนิเวศบริสุทธิ์ต้องปนเปื้อน จากการเฝ้าสังเกตมานานกว่าครึ่งศตวรรษ ธรรมชาติได้แสดงปาฏิหาริย์ให้เห็น เริ่มจากเชื้อราและแบคทีเรีย ตามมาด้วยพืชชนิดแรกๆ ที่ลอยมากับน้ำทะเล จากนั้นนกทะเลก็เริ่มมาทำรังและถ่ายมูลทิ้งไว้ กลายเป็นปุ๋ยชั้นดีที่เปลี่ยนหินลาวาสีดำให้กลายเป็นทุ่งหญ้าสีเขียว ปัจจุบันเกาะแห่งนี้เป็นบ้านของนกพัฟฟินและแมวน้ำ โดยที่พวกมันไม่เคยรู้จักความกลัวของมนุษย์มาก่อน เกาะซูซีจึงเป็นเหมือนแคปซูลกาลเวลาที่ทำให้เราเห็นภาพย้อนกลับไปในยุคกำเนิดโลก แม้ว่าปัจจุบันเกาะกำลังจะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ เนื่องจากการกัดเซาะของคลื่นลมและฝน แต่คุณค่าของมันในฐานะดินแดนพรหมจรรย์แหล่งสุดท้ายที่มนุษย์ยอมถอยออกมา เพื่อให้ธรรมชาติเป็นคู่เขียนบทเอง ยิ่งใหญ่และน่าทึ่งกว่าสิ่งก่อสร้างใดๆที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา อันดับที่ 4 ห้องหมายเลข 39 ประเทศเกาหลีเหนือ หากพูดถึงประเทศเกาหลีเหนือ เรามักจะนึกถึงภาพการเดินสวนสนามที่พร้อมเพรียงและอาวุธนิวเคลียร์ที่น่ากลัว แต่ภายใต้ฉากหน้าที่ดูแข็งแกร่งนั้นกลับมีความลับทางการเงินที่ดำมืดที่สุดซ่อนอยู่ณใจกลางกรุงเปียงยาง ภายในตึกที่ทำการพรรคแรงงาน สถานที่นี้ไม่มีป้ายชื่อ ไม่มีในแผนที่ท่องเที่ยว และเป็นพื้นที่ต้องห้ามที่แม้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีเหนือเอง ก็ห้ามเข้ามาหากไม่ได้รับอนุญาต มันคือห้องหมายเลข 39 ห้องหมายเลข 39 ถูกก่อตั้งขึ้นในปลายทศวรรษปี 1970 ตามคำสั่งของคิมอิลซุง โดยมีเป้าหมายเดียวคือการหาเงินตราต่างประเทศมาเข้ากระเป๋าส่วนตัวของตระกูลคิมโดยเฉพาะ ไม่ใช่เพื่อปากท้องของประชาชน นี่คือระบบเศรษฐกิจที่แยกออกมาจากต่างหากที่เรียกกันว่า Royal Economy ซึ่งทำหน้าที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงหลัก ในการหล่อเลี้ยงอำนาจ และความหรูหราของท่านผู้นำท่ามกลางความอดอยากของคนในชาติ สิ่งที่ทำให้ห้องหมายเลข 39 กลายเป็นสถานที่ต้องห้ามระดับโลก ไม่ใช่เพราะมันเก็บทองคำไว้ แต่เป็นเพราะวิธีการหาเงินของพวกเขานั่นผิดกฎหมายและสกปรกที่สุด หน่วยงานนี้เปรียบเสมือนองค์กรอาชญากรรมที่ดำเนินการโดยพวกเขาเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้าอาวุธเถื่อน การลักลอบค้ายาเสพติด การโกงกินประกันภัยข้ามชาติ และการค้ามนุษย์ผ่านแรงงานเกาหลีเหนือในต่างแดน ผลงานชิ้นโบแดงที่ทำให้หน่วยสืบราชการลับของสหรัฐต้องปวดหัวที่สุด คือการผลิตธนบัตรดอลลาร์ปลอมคุณภาพสูง มันถูกปลอมแปลงได้แนบเนียนมาก ทั้งกระดาษ หมึก และลายน้ำ จนแทบจะแยกไม่ออกด้วยตาเปล่า หรือแม้แต่เครื่องตรวจจับนับเงินทั่วไป เชื่อกันว่าห้องหมายเลข 39 ใช้แท่นพิมพ์ความละเอียดสูง แบบเดียวกับที่รัฐบาลสหรัฐใช้เพื่อผลิตแบงก์ปลอมเหล่านี้ เพื่อส่งออกไปฟอกเงินทั่วโลก เงินสกปรกนับพันล้านดอลลาร์ที่ไหลเข้าสู่ห้องหมายเลข 39 ไม่ได้ถูกนำไปซื้อข้าวของแจกจ่ายให้กับประชาชน แต่มันถูกนำไปซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย เพื่อปรนเปรอผู้นำและซื้อใจนายพลระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นการถอยรถยนต์ Mercedes-Benz นาฬิกาโรเล็กซ์ เปียโนราคาแพง และเหล้าคอนยักชั้นดีที่คิมจองอึนเคยโปรดปราน มันคือห้องที่เปลี่ยนเลือดและหยาดเหงื่อของประชาชน ให้กลายเป็นความสุขสำราญของคนเพียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้น แม้โลกภายนอกจะพยายามคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อเกาหลีเหนืออย่างหนักหน่วงเพียงใด แต่ห้องหมายเลข 39 ก็ยังคงดำรงอยู่และปรับตัวได้อย่างน่ากลัว นั่นคือกล่องดำที่ซ่อนความจริงอันโหดร้ายของระบบเผด็จการ และเป็นสถานที่ที่ยืนยันว่าในดินแดนที่ปิดตาที่สุดในโลก เงินก็ยังคงเป็นพระเจ้าที่ทรงอำนาจเหนืออุดมการณ์ใดๆ อันดับที่ 3 ศาลเจ้าอิเซะ ประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางความทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำยุคของญี่ปุ่น ยังมีสถานที่แห่งหนึ่งที่กาลเวลาหยุดนิ่งและกฎเกณฑ์ของโลกภายนอกไม่อาจแตะต้องได้ นั่นคือศาลเจ้าอิเซะหรืออิเซะจิงกู ในจังหวัดมิเอะ ศาลเจ้าชินโตที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในญี่ปุ่น แม้ภายนอกจะดูเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและเงียบสงบ แต่ความเป็นจริงแล้ว พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่สุดของที่นี่ เขตหวงห้ามระดับสูงที่แม้แต่นายกรัฐมนตรีหรือมหาเศรษฐีที่รวยล้นฟ้าก็ไม่มีสิทธิ์ย่างกายเข้าไป ศาลเจ้าอิเซะสร้างขึ้นมาเพื่อบูชาอามาเทระสึโอมิคามิหรือเทพีแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นบรรพบุรุษของราชวงศ์จักรพรรดิญี่ปุ่น ความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ แต่เป็นเรื่องของสายเลือด และความมั่นคงทางจิตวิญญาณของชาติญี่ปุ่นที่มีมานานมากกว่า 2,000 ปี สิ่งที่ทำให้ศาลเจ้าอิเซะกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม ก็คือกฎเหล็กที่สืบทอดกันมานับพันปี ว่าห้ามสามัญชนเข้าสู่พื้นที่ชั้นในโดยเด็ดขาด ผู้ที่มีสิทธิ์ก้าวผ่านรั้วไม้ศักดิ์สิทธิ์เข้าไปได้เพียงสมเด็จพระจักรพรรดิและนักบวชขั้นสูงเท่านั้น ประชาชนทั่วไปทำได้เพียงยืนมองหลังคาฟางของศาลเจ้าจากระยะไกล และห้ามถ่ายภาพในบริเวณที่กำหนดอย่างเคร่งครัด ความลึกลับที่น่าทึ่งที่สุดก็คือพิธีกรรมชิกิเนนเซงกู ซึ่งจะเป็นการรื้อถอนและสร้างศาลเจ้าใหม่ทุกๆ 20 ปี เพื่อให้เทพเจ้าได้ประทับในที่ที่สดใหม่อยู่เสมอ และเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาช่างฝีมือโบราณไม่ให้สูญหายไป พิธีนี้ทำต่อเนื่องมานานมากกว่า 1,300 ปี โดยใช้ไม้สนไซเปรสญี่ปุ่นนับหมื่นต้น และงบประมาณมหาศาล และสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ลึกที่สุดของศาลเจ้าชั้นใน ที่ไม่มีใครในโลกภายนอกเคยเห็น ก็คือกระจกศักดิ์สิทธิ์ยาตะ หนึ่งในสามเครื่องราชกุภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ของญี่ปุ่น ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณเทมาอาเทระสึ กระจกนี้ถูกเก็บรักษาไว้ในหีบปิดผนึกหลายชั้น และเป็นความลับดำมืดที่ถูกปกป้องด้วยชีวิต ศาลเจ้าอิเซะจึงเป็นมากกว่าศาสนสถาน แต่มันคือตู้นิรภัยทางวิญญาณที่เก็บรักษาหัวใจของความเป็นญี่ปุ่นเอาไว้ ความศักดิ์สิทธิ์ของมันไม่ได้อยู่ที่ความอลังการ แต่อยู่ที่ความลับที่มนุษย์ทั่วไปทำได้เพียงแค่ศรัทธา แต่ไม่อาจครอบครองหรือแม้แต่จะมองได้ อันดับที่ 2 Area 51 สหรัฐอเมริกา Area 51 ฐานทัพลึกลับกลางทะเลทรายเนวาดาในสหรัฐอเมริกา แม้ชื่อของมันจะปรากฏในหนังฮอลลีวูดและนิยายไซไฟนับร้อยเรื่อง แต่ในความเป็นจริง มันก็คือพื้นที่หวงห้ามที่ได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนาที่สุดในโลก สถานที่ที่รัฐบาลสหรัฐปฏิเสธการมีอยู่ของมันมานานหลายทศวรรษ ก่อนที่จะยอมรับแบบอ้อมแอมเมื่อไม่กี่ปีมานี้ ตำนานของ Area 51 เริ่มต้นขึ้นในช่วงสงครามเย็น เมื่อชาวบ้านและนักบินพาณิชย์ เริ่มรายงานการพบเห็นวัตถุลึกลับที่บินด้วยความเร็วสูง และเพดานบินที่เหลือเชื่อเหนือทะเลทรายกูเลก แสงประหลาดที่เคลื่อนที่แบบผิดหลักฟิสิกส์ทำให้เกิดข่าวลือสะพัดว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว หรือกำลังทำการทดลองเทคโนโลยีจากต่างดาวที่ตกลงมา เรื่องราวที่ทำให้ Area 51 ดังระเบิดไปทั่วโลกมาจากคำบอกเล่าของอดีตพนักงานที่อ้างตัวอย่างบ๊อบลาซาในปี 1989 เขาอ้างว่าเคยทำงานในโซนที่เรียกว่า SC ใกล้กับ Area 51 และหน้าที่ของเขาก็คือการวิศวกรรมย้อนรอยยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว เขาอ้างถึงธาตุที่ยังไม่ถูกค้นพบในตารางธาตุขนาดนั้น และเชื่อกันว่ามันเป็นเชื้อเพลิงของจานบิน แม้คำพูดของเขาจะพิสูจน์ไม่ได้ แต่มันก็ได้จุดไฟจินตนาการของคนทั้งโลกให้เชื่อว่าความจริงอยู่ข้างในนั้น แต่ในมุมมองของความเป็นจริง Area 51 คือสถานที่กำเนิดของเครื่องบินสายลับ โดยสาเหตุที่มีคนพบเห็น UFO บ่อยๆในยุคนั้น แท้จริงแล้วมันคือการทดสอบเครื่องบินสอดแนมลับสุดยอดอย่าง U2 SR-71 ที่บินได้เร็วกว่าเสียง 3 เท่า หรือเครื่องบิน F-117 ที่มีรูปร่างทรงประหลาด รัฐบาลจำต้องปล่อยให้คนเข้าใจผิดว่านี่คือ UFO เพราะดีกว่าให้ความลับทางทหารรั่วไหลไปถึงหูโซเวียต ความน่ากลัวของ Area 51 สำหรับผู้ที่บุกรุก คือระบบรักษาความปลอดภัยที่ไร้ความปราณี รอบๆฐานทัพไม่มีรั้วกั้นสูงในบางจุด แต่มีป้ายสีแดงเตือนสดที่เขียนชัดเจนว่าห้ามเข้า อนุญาตใช้กำลังถึงแก่ชีวิตได้ ภูเขารอบด้านเต็มไปด้วยเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับความเร็ว กล้องวงจรปิดระยะไกล และรถกระบะสีขาวของหน่วยรักษาความปลอดภัยเอกชนที่เรียกกันว่าชายชุดพราง ที่จะขับรถมาประกบคุณทันทีที่คุณขับรถเข้าใกล้เส้นกั้นในเขตแดนแห่งนี้ แม้ในปี 2013 CIA จะยอมเปิดเผยเอกสารที่ยอมรับการมีอยู่ของ Area 51 อย่างเป็นทางการ แต่ปริศนาว่าปัจจุบันพวกเขานั้นกำลังทำอะไรอยู่ข้างใน ก็ยังคงเป็นความลับที่ดำมืด เป็นไปได้ไหมว่าเครื่องบินรบในยุคต่อไป หรือเทคโนโลยีที่เรานั้นยังจินตนาการไม่ถึงกำลังถูกสร้างขึ้นเงียบๆท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ โดยมีป้ายห้ามเข้าเป็นปราการด่านสุดท้ายที่กั้นให้เราออกห่างจากความเป็นจริง อันดับที่ 1 เกาะเซนติเนลเหนือ ประเทศอินเดีย และเราก็ได้เดินทางมาถึงอันดับหนึ่งของสถานที่ต้องห้ามที่อันตรายและเข้าถึงยากที่สุดในโลก หากคุณคิดว่าป่าอเมซอนหรือขั้วโลกใต้คือที่สุดของการตัดขาดจากโลกภายนอก คุณกำลังคิดผิด เพราะกลางมหาสมุทรอินเดียในหมู่เกาะอันดามันมีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ปกคลุมด้วยป่าทึบและหาดทรายขาวสะอาด ที่มันดูเหมือนกับสวรรค์บนดิน แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันก็คือป้อมปราการยุคหินที่ใครก็ตามที่ย่างกายเข้าไป จะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย เจ้าของเกาะแห่งนี้คือชนเผ่าลึกลับที่เรียกกันว่าชาวเซนติเนล พวกเขาคือมนุษย์กลุ่มสุดท้ายบนโลก ที่ยังคงใช้ชีวิตแบบยุคหินเก่า เชื่อกันว่าพวกเขาอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้มานานมากกว่า 60,000 ปี โดยตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ ไม่รู้จักการทำเกษตร ไม่รู้จักโลหะ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาไม่รู้จักไฟ สิ่งที่ทำให้เกาะนี้กลายเป็นเขตหวงห้ามระดับสูง ไม่ใช่เพราะสัตว์ร้าย แต่เป็นเพราะความดุร้ายของชาวเซนติเนล พวกเขาปฏิเสธการติดต่อกับคนแปลกหน้าทุกรูปแบบ ไม่ว่าคุณจะมาดีหรือมาร้าย หากเรือของคุณเข้าใกล้ชายฝั่งในระยะยิงธนู คุณจะได้รับการต้อนรับโดยห่าฝนลูกธนูและหอกแหลมทันที รัฐบาลอินเดียเคยพยายามที่จะผูกมิตรโดยการนำมะพร้าวและของขวัญไปวางไว้ แต่ก็ถูกตอบโต้มาด้วยความรุนแรง จนต้องประกาศกฎอัยการศึก ห้ามใครเข้าใกล้เกาะในรัศมี 5 กิโลเมตรโดยเด็ดขาด โศกนาฏกรรมที่ยืนยันถึงความอันตรายที่นี่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในปี 2006 ได้มีชาวประมง2คนที่เมาสุราและเผลอหลับจนเรือนั้นลอยเข้าไปติดในเกาะ พวกเขาจึงถูกชาวเซนติเนลสังหารและฝังศพไว้ในทราย และล่าสุดในปี 2018 มิชชันนารีหนุ่มชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าจอร์จ อเลนชาวที่พยายามจะนำศาสนาคริสต์ไปเผยแพร่ แต่เขาก็ถูกระดมยิงโดยลูกธนูจนเสียชีวิต และลากศพไปตามชายหาดท่ามกลางสายตาของชาวประมงที่แอบพาเขาไปส่ง แต่เหตุผลที่แท้จริง โลกต้องปล่อยให้พวกเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่ใช่เพื่อปกป้องเราจากพวกเขา แต่เพื่อปกป้องพวกเขาจากพวกเรา โดยความที่แยกตัวมานานหลายหมื่นปี ชาวเซนติเนลจึงไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคพื้นฐานของโลกสมัยใหม่เลย แม้แต่ไข้หวัดธรรมดา หรือเชื้อโรคเล็กๆน้อยๆที่ติดไปกับเสื้อผ้าของเรา ก็อาจจะกลายเป็นอาวุธชีวภาพที่ฆ่าชีวิตของพวกเขา จนสูญพันธุ์ได้ทั้งเกาะในเวลาไม่กี่วันก็เป็นได้ เกาะเซนติเนลเหนือจึงเป็นสถานที่เดียวในโลกที่เวลาหยุดเดิน เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่สอนให้เรารู้ว่าบางครั้งการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ก็คือการแสดงเคารพสิทธิมนุษยชนที่ดีที่สุด การปล่อยให้พวกเขามีชีวิตอยู่ในโลกใบเดิมของพวกเขา ต่อสู้และดำรงเผ่าพันธุ์ตามวิถีธรรมชาติ อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการยัดเยียดความศิวิไลซ์ที่พวกเขาไม่เคยต้องการมัน